ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สองสี่ สองสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกวันหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจะซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า